สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ทาทาชี้แจงชุดใหญ่หลังทัวร์ลงต่อเนื่องปมถูกเลือกเป็นทูตยุติความรุนแรงจนโดนขุดอดีตฟาดเดือดชาวเน็ตไม่แฮปปี้ โดนโจมตีอย่างหนักจนต้องออกมาชี้แจงลงโซเชียลหลังจากที่อมิตาทาทายังได้ถูกคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในตัวแทนของ ยู เอ็น Women สำหรับแคมเปญ Orange the World ซึ่งทำให้มีหลายคนไม่เห็นด้วยที่เธอได้รับคัดเลือกแคมเปญดังกล่าวซึ่งเจ้าตัวจึงขอชี้แจงทันทีโดยทาทาระบุข้อความว่าสำหรับประเด็นที่มีการพูดถึงทาว่าทานั้นไม่เหมาะสมที่ได้ถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในตัวแทนของ ยู เอ็น Women สำหรับแคมเปญ Orange the World ยุติความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศทุกรูปแบบเพื่อร่วมขับเคลื่อนสังคมและประกาศเจตนารมณ์ครั้งยิ่งใหญ่เพราะทานั้นเคยเป็นหนึ่งในคนที่เคยทำให้ผู้อื่นรู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่ดีด้วยคำพูดของทาโดยสนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงที่ทาเคยแสดงความคิดเห็นทางโซเชียลมีเดียวันนี้ทาขอชี้แจงดังนี้นะคะสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนั้นที่วันนี้ถูกยกขึ้นมาใหม่เพราะการได้รับเกียรติให้ทำงานในครั้งนี้ของทาสำหรับวันนี้ทายังคงขอยืนยันคำพูดและคำขอโทษเดิมของทาที่เคยเขียนชี้แจงไปแล้วใน ไอ จี วันที่ แปด กรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า ซึ่งในจุดนี้ทาขอชี้แจงเพิ่มเติมวันนี้ว่าทายังคงรู้สึกผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นและมีเจตนาอย่างจริงใจที่จะขอโทษเพราะคำขอโทษยังคงอยู่และข้อความขอโทษนั้นไม่เคยถูกลบทิ้งไปนะคะส่วนเรื่องที่ทาได้ถูกคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของ ยู เอ็น Women และเป็น Gender Equality Champion รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากทาอยากจะขอขอบคุณ ยู เอ็น Women และผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสทาในครั้งนี้ถึงแม้ว่าทาจะเป็นหนึ่งในคนที่เคยทำให้ผู้อื่นรู้สึกแย่หรือเสียใจด้วยคำพูดของทานั้นก็ตามอย่างไรก็ดีทาคิดว่าทุกคนเคยพลาดและเคยทำผิดทำร้ายใจกันด้วยความตั้งใจและไม่ตั้งใจไม่ทางใดก็ทางหนึ่งทาเองก็เช่นกันและอย่างที่ได้ชี้แจงในเบื้องต้นแล้วว่าทารู้สึกผิดและได้ขอโทษแล้วอย่างจริงใจทาเข้าใจดีถึงสิทธิเสรีภาพในการพูดหรือแสดงความเห็นทาเปลี่ยนความคิดของใครไม่ได้และทุกคนก็อาจจะมองทาในด้านเดียวและตัดสินทาในมุมของตัวเองแต่ไม่เป็นไรค่ะทาเข้าใจวันนี้ทาขอเพียงโอกาสในการที่จะทำงานและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้อย่างดีที่สุดสุดท้ายทาอยากจะขอขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้มอบให้ทาอีกครั้งขอบคุณที่เชื่อในเรื่องของการให้อภัยและให้โอกาสผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยทำผิดพลาดมาก่อนทาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดตามที่ได้รับมอบหมายนะคะขอบคุณมากค่ะทาทาพร้อมกันนี้เธอยังได้ระบุข้อความเพิ่มเติมอีกว่าทาขออนุญาตชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นที่พูดถึงอยู่ในตอนนี้ตามนี้นะคะถ้าอยากจะขอรบกวนให้ทุกคนอ่านข้อความที่ทาตั้งใจเขียนชี้แจงนี้ให้ละเอียดนะคะมันมาจากใจทาจริงๆค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ